พูดถึงการเมืองอเมริกันนะครับ
ครับ
ก็สัปดาห์นี้นะครับ หัวข้อข่าวใหญ่ๆ เรื่องการเมืองอเมริกัน ถ้าไม่นับเรื่องทรัมป์แล้วก็คือเรื่องของเดโมแครตซึ่งจัดการประชุมใหญ่ที่ชิคาโกนะครับดำเนินมาตั้งแต่วันจันทร์นะมีบุคคลระดับแม่เหล็กของพรรคเดโมแครตเนี่ยขึ้นเวทีกันไม่หยุดเลยนะ
ครับ
ตั้งแต่อดีตประธานาธิบดีบารักโอบามา อดีตสตรีหมายเลขหนึ่งมิเชลโอบามา เมื่อคืน
เมื่อคืนก็มีอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันผมได้ฟังอยู่เหมือนกัน
ใช่บิล บิลคลินตันส่วนภรรยาของบิลคลินตันอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐฮิลลารีคลินตันพูดไปก่อนหน้านั้นแล้วเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วเมื่อวานนี้นะก็เป็นการให้ speech เปิดตัวนะครับ ตัวแทนแคนดิเดตที่จะลงแข่งรองประธานาธิบดีของพรรคเดโมแครตซึ่งก็คือทิมวอลซ์คุณผู้ชม เราก็เลยมีรายละเอียดเรื่องนี้มานำเสนอนะครับว่าเหตุการณ์ค่ำคืนที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไรนะครับ โดยผู้ว่าการรัฐมินนิโซตาทิมวอลซ์นั้นแถลงตอบรับการเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตลงแข่งเป็นรองประธานาธิบดีสหรัฐที่การประชุมใหญ่หรือที่เรียกว่างาน ดี เอ็น ซี เมื่อคืนนี้นะครับเขาพูดต่อผู้สนับสนุนที่มากันเต็มสถานที่นับหมื่นคนนะครับ เต็มฮอลล์สนามกีฬาขนาดใหญ่ที่ชิคาโกแล้วก็แสดงความขอบคุณต่อชาวเดโมแครตนะครับบอกว่านำความ joy นะความสนุกสนานมาสู่การเลือกตั้งครั้งนี้ ซึ่งถ้าสังเกตบรรยากาศนั้นก็คือครึกครื้นมากนะครับ เขานั้นจะลงแข่งคู่กับรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสซึ่งจะเป็นผู้ชิงชัยเป็นผู้นำประเทศในการเลือกตั้ง ห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ ซึ่งก็คือเหลือเวลาราว สิบ อาทิตย์เท่านั้นคุณเชื่อไหมคุณยมยุทธ
เร็วมากเลยครับ
ประชาชนจำนวนมากที่เดินทางมาร่วมงานนะครับ ก็มาสนับสนุนเดโมแครตครั้งนี้ชูป้ายโค้ชวอลซ์นะครับ เพื่อให้กำลังใจทีมวอลซ์เมื่อคืนนี้ ซึ่งนอกจากวอลซ์แล้วเนี่ยก็ยังมีบุคคลสำคัญอื่นๆ อย่างที่เมื่อกี้เราพูดถึงก็คืออดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันและยังมีราชินีทอล์กโชว์โอปราห์วินฟรีด้วยครับวอลซ์นั้นได้ใช้โอกาสนี้พูดถึงพื้นเพนะประวัติชีวิตของเขาที่เกิดแล้วก็เติบโตในวัยเด็กในรัฐเนบราสกาก่อนที่จะมาเป็นครูแล้วก็เป็นโค้ชทีมฟุตบอลในรัฐมินนิโซตาครับ
Other states were banning books from their schools. We were banishing hunger from ours.
นี่ครับมีการเล่นคำภาษาอังกฤษเล็กน้อยนะแปลเป็นไทยว่าขณะที่รัฐอื่นๆออกกฎหมายแบนหนังสือตามโรงเรียนต่างๆแต่เราทำงานเพื่อไม่ให้นักเรียนประสบความหิวโหยนะครับ ผู้ว่าการรัฐมินนิโซตาผู้นี้นั้นยังได้พูดกระทบคู่แข่ง เจ ดี แวนซ์ตัวแทนของริพับลิกันในตำแหน่งรองประธานาธิบดีนะบอกว่า ห้องเรียนของผมนั้นมีนักเรียนชั้นมัธยมปลาย ยี่สิบสี่ คน และไม่มีใครเลยที่ไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเยลซึ่งก็คือมหาวิทยาลัยที่แวนซ์นั้นจบแล้วก็ได้ปริญญาสาขากฎหมายมานะครับ
ครับ
ในตอนหนึ่งที่วอลซ์กล่าวสุนทรพจน์คุณผู้ชม เขาก็บอกผู้ฟังว่าเขาและภรรยานั้นมีปัญหาในการมีลูกนะฮะแล้วขณะนั้นลูกสาวของวอลซ์เนี่ยก็ที่ชื่อโฮปอยู่ในบรรดาฝูงชนที่ฟังสุนทรพจน์เนี่ยทำมือรูปหัวใจที่บริเวณหน้าอกของเธอสื่อสารกลับไปนะครับส่วนคุณกัสนะตามภาพที่เรา live stream อยู่ขณะนี้เป็นลูกชายของวอลซ์ก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่แล้วก็ร้องตะโกนบอกว่านั่นคือพ่อของผมนะครับ พรรคเดโมแครตนั้นมารวมตัวกันในสนามกีฬายูไนเต็ดเซ็นเตอร์ด้วยความหวังว่าจะเพิ่มแรงส่งเชิงบวกอย่างต่อเนื่องให้กับแฮร์ริสซึ่งสามารถสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้สนับสนุนพรรคเดโมแครตตั้งแต่ที่เธอลงสนามเป็นแคนดิเดตในตำแหน่งประธานาธิบดีเมื่อเดือนกรกฎาคมก็คือตอนที่โจไบเดนซึ่งตอนนี้ก็คือประธานาธิบดีคนปัจจุบันของสหรัฐนั้น หลีกทางถอนตัวจากการเลือกตั้งนะครับ พรรคเดโมแครตนั้นกำลังเตรียมตัวกับการเลือกตั้งที่น่าจะเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดกับริพับลิกันสูงสุดเลยนะครับโดยคู่แข่งของแฮร์ริสก็คืออดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ก่อนหน้านี้นะครับคนอเมริกันจำนวนมากไม่รู้จักทิมวอลซ์ จนกระทั่งแฮร์ริสนั้นเปิดตัวผู้ว่าการรัฐคนนี้มาเป็นคนร่วมลงเลือกตั้งกับเธอนะครับ ในช่วงสัปดาห์แรกๆนะครับ การหาเสียงของเขาเนี่ยก็บอกว่าวอลซ์เนี่ยทำให้คนรู้สึกว่าเขาได้พูดกับคนที่เข้าใจนะครับเข้าถึงได้แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากผู้สนับสนุนและการที่เขาเติบโตแล้วก็ทำงานในรัฐทางใต้แล้วก็รัฐตอนกลางทางเหนือนะครับอย่างมินนิโซตาเนี่ยช่วยทำให้เขาสร้างความสมดุลให้กับตัวเลือกฝั่งเดโมแครตซึ่งมีแฮร์ริส มาจากรัฐทางชายฝั่งของประเทศนะครับอย่างไรก็ตามนะครับวอลซ์ถูกตรวจสอบมากขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ชมแล้วก็เกิดคำถามว่าเรื่องราวของเขาที่เล่าออกมาเนี่ยมันมีการทำให้ดูประทับใจเกินจริงหรือไม่นะครับ ในสัปดาห์นี้เองภรรยาของเขาก็ต้องออกมาอธิบายคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
ว่าเธอนั้นไม่ได้ตั้งท้องจากเรื่องการผสมเทียมแต่นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยวอลซ์เคยพูดบ่อยครั้งเลยนะครับแต่เธอบอกว่าอ่ะอย่างน้อยเธอก็ได้รับการบำบัดเรื่องการมีบุตรด้านอื่นนะฮะทางพรรครีพับลิกันนั้นยังวิจารณ์วอลซ์ที่เคยกล่าวเมื่อหกปีก่อนถึงการถืออาวุธในยามสงครามนะครับ
ครับ
แม้ว่าในความเป็นจริงนะครับเขาทำงานในฐานะทหารกองกำลังสำรองของสหรัฐยาวนาน ยี่สิบสี่ ปีแต่ว่าวอลซ์นั้นก็ไม่เคยต้องรับหน้าที่ในพื้นที่สงครามนะครับก็พูดง่ายว่าเมื่อคุณอยู่ในแสงนั้นคุณก็ถูกตรวจสอบมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ